สวัสดีทุกท่านเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี นะฮะไปดู ผลของฝนตกหนักตลอดทั้งคืนไม่ตกเบาเลยเพิ่งจะมาเบาตอนเช้านะท่านเหมือนทำท่าจะหยุดแล้วไป เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเลาะดูน้ำท่วมนะพี่น้องเอ้ย อ่า ขึ้นมาขึ้นมาหลง ขึ้นรถ ขึ้นไปขึ้นไป หนูจะนั่งตรงนี้เหรอเอาไป เออ อ่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี เลาะดู น้ำท่วมนะท่าน ฝนตกหนักตลอดทั้งคืนเนี่ยน้ำน่าจะท่วมนะ ก็โถ น้ำแกงพี่น้องเอ้ย น้ำท่วม อุ้ย โอ้ตรงนี้น้ำเซาะถนนเฮ้ย โอ้น้ำกัดเซาะถนนเนาะ กัด น้ำท่วมเลยพี่น้องเอ้ย ดูทุกท่านตรงนี้ น้ำตรงนี้มองไม่เห็นต้นข้าวเลยทีนี้ ต้นข้าวหาย เอ้ย อ้าโธ่ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งไฟแดง โอ้ ตกหนักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูน้ำตรงนู้นนะฮะ เป็นยังไงบ้างน้ำตรงโอ้น้ำล้นถนนเลย ว่าแล้วน้ำล้นถนน ว้าดู บ้านคุณยายขายหอย โอ้ มองไม่เห็นต้นข้าวเลยทุกท่าน เห็นแต่น้ำ ป๊าดน้ำพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ อะไรเลยนี่ไม้นี่ โอ้โหไม้ขวางทางแสดงว่าน้ำมันลอยขึ้นมานะนี่ อู้ ปาดน้ำพี่น้อง น้ำมาเพียบ โอ้โห นี่ น้ำมันล้นนี่เลย เมื่อคืนนี่เห็นไหมร่องรอยนี่ ทุกท่านร่องรอยของน้ำนี่ ล้นขึ้นมาทางนี้เลย เอออันนี้อันเนี้ยน่าจะลอยมากับน้ำ ดู กิ่งมงกิ่งไม้นะทุกท่าน เอาออกไม่ได้อีก เดี๋ยวค่อยหาทางเอาออกเนาะลากเอาออก เอารถไถมัดใส่เชือกแล้วก็ดึงขึ้น โอ้น้ำมวลน้ำมหาศาลอันนี้คือทุ่งนานะท่านนี่ อันนี้ทุ่งนาพ่อผมเองนะอันนี้ไม่ใช่พ่อผมเนี่ย ทุ่งนาผมเองนะท่าน เออ อันนี้ก็นานานาผมเองนะ เออเพิ่งจะทำการ อ่ะ นี่มาทำนาตรงนี้ปีแรกปีนี้ให้พ่อทำผมไม่ได้ทำหรอก เออ อันนี้ก็ใช่นะท่านนี่ลงยาวไปโน่นเลย ไปลงขึ้นรถ มาแล้วเร็วขึ้นรถ ลง มาขึ้นมาแล้วเร็ว ขึ้นรถลงขึ้นรถ ขึ้นมา ลงขึ้นรถ เดี๋ยวไปดูตรงฝายชะลอน้ำนะท่านเฮ้ยปลาโดด เฮ้ย โอ้โหปลาสองตัว โดดน้องๆเลย โอ้น้ำมันลัดถนนเนาะ ไปเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูจุดโน้นนะท่านมาขึ้นรถขึ้นรถ เร็วๆขึ้นมา อ่า น้ำเต็ม มองไม่เห็นต้นข้าวเลย อ่าน้ำมันล้น ไปเดี๋ยวไปดูน้ำท่วมฝายนะท่าน ฝายชะลอน้ำที่เขากำลังทำใหม่เนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะพี่น้องเอ้ย น่าจะ เอ่อ น่าจะยากอยู่เขามาทำงานนะเพราะว่าน้ำมันท่วมเขาต้องสูบน้ำออก อาน้ำท่วมถนนพี่น้อง อ๋อเห็นแต่น้ำบัดนี้ น้ำท่วมถนน ดูทุกท่านโน่นข้างหน้าโน่นน้ำท่วมถนน โอ้ย น้ำมาอย่างหนัก น้ำท่วมแบบนี้ไม่รู้ไปได้หรือเปล่าเพราะว่ารถผมเนี่ยน้ำเข้าหัวเทียนไม่ได้ ดับ เออต้องรอให้มันแห้งเลยกว่าจะสตาร์ทติด โอ้ น้ำมาหนัก โน่นสองตายาย น้ำท่วมแบบนี้ทำอะไรล่ะนะเก็บหอยบ่ โรน สองตายายเตรียมก้าดำนานะพี่น้องเอ้ย เอ่อดำดำนาซ่อมแซม จริงๆหวานไปแล้วล่ะข้าวเนี่ย แต่ว่ามันไม่เต็มเนาะ อาจจะซ่อมแซมบ้างเล็กน้อย อ้อน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย เย้ย อ๋อเห็นแต่น้ำบัดนี้ โอ้โห อ้าโธ่ มาทำอะไรล่ะนะใส่มองโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปได้หรือเปล่าวะ โอ้น่าจะไม่ได้นะนี่ น้ำจะถึงหัวเทียนหรือเปล่านี่ ค่อยๆไปเนาะ ถ้ามันลึกมากก็ถอย ทุกท่าน โอ้ โอ้ โอ้โหน้ำพี่น้อง อ่าโธ่ น้ำท่วม มาลงไม่ได้นะ โอ้โธ่ทุกท่าน น้ำท่วมแล้วใส่มองป้าได้ปลาเสย เออ ใส่มองเอาเลย โน่นชาวบ้านอ่ะใส่มองซะเลย อ่า มากับอารมณ์นะท่านน้ำท่วมนะฮะ น้ำท่วมรถพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้หนักจริงๆปีนี้ ท่วมดูดิ นี่ทำสวิงดักปลาตรงนี้ได้เลยนะนี่ อ่าโธ่ โอ้ หนักจริงปีนี้นะท่าน โอ้ โอ้ยลึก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  อ่า น้ำมาอย่างหนัก <laughs> อ่ะหลงงงน้ำมาแต่ใส่วะ อ่าจนจะถึงเถียงนาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โหน้ำ ปาดโธ่ อู้ ไม่ใช่ฝายชะลอน้ำที่เขาทำนะมันพังแล้วบอก พี่น้องไอ้ตรงคันดินที่เขาขุดเอาไว้นะ โอ้โหถ้าน้ำมาขนาดนี้ผมว่าไม่เหลือ ปอดฝายชะลอน้ำ เต็มไปด้วยน้ำ ไม่ต้องลงไม่ต้องลง อย่าลงนะ น้ำเอาไปนะ หนูกลัวเหรอกะคะ อ๋อดูน้ำพี่น้องเอ้ยเป็นตะย่านขนาดเลย มันไปไปไหนแล้วนะ ไปหาสองสองตายายละ เออโธ่ เอา โอ้ น้ำมาเยอะจริงอะไรจริง ดูทุกท่าน ฝายชะลอน้ำ บอด ล้นแบบเสมอกันเลย ไม่รู้เศษไม้เศษอะไร ลอยมาอ่องล่องเลย โอ้โห คือผมยืนตรงนี้เนี่ย มันมีแรงสั่นสะเทือนนะทุกท่าน นี่ ไอ้ราวเหล็กนี่มันสั่น สะเทือนนะทุกท่าน แสดงว่าน้ำนี่มันมันมหาศาลน่าดูเลยมันถึงขั้นราวเหล็กนี่สะเทือน เออมันสั่นสะเทือนนะ เดี๋ยวไปดูตรงโน้นว่าน้ำมันไหลลัดถนนหรือเปล่า ไป อ่า ท่วมหนักเลยพี่น้องเอ้ยต้นข้าวหายไปหมดเลยแถวนี้ เออปกติมันจะเห็นเขียวขจีนะท่าน ต้นข้าว อ่าเมื่อวาน อ่าคุณลุงนะลุงแมมนะท่านลุงแมมกำลังดูดน้ำออกจากนา เช้านี้หนักกว่าเดิมอีกเต็มอันเนี้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อวานเนี่ยเพิ่นดูดน้ำออกจากนา นะครับ นี่ เนื่องจากน้ำท่วมนา โอ้เป็นทางน้ำเลยทุ่งนานี่ ปาดโธ่ เมื่อวานเพิ่นดูดน้ำออกจากนาพี่น้อง นี่ โอ้ ตรงนี้ น่าจะดูดไม่ได้แล้วล่ะ ปาด ฝายชะลอน้ำพี่น้องเอ้ย ปอดน้ำใส่มองได้เลยนี่ ใส่มองดักปลาได้เลยนี่ ก้าเพิ่นหายไปหมดแล้วนี่ โอ้โห โอ้ นี่ เพิ่นสูบน้ำใส่นา เอ้ยไม่ใช่สูบน้ำใส่นา สูบน้ำออกจากนาเนื่องจากท่วมน้ำท่วมนา ปอดโธ่ ฮะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับเดี๋ยวพา เอฟ ซี ชมอีกนะ